ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็มากลับมาพบกับครัวแม่เจี๊ยบนะคะ Cooking by แม่เจี๊ยบกันอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้นะคะไป ร้านขายอาหารทะเลมาค่ะ อยากกินปลาหมึกกุ้งเผานะคะ ก็เลยได้กุ้งตัวใหญ่มานะคะ เลือกกุ้งตัวใหญ่มาครึ่งกิโล แล้วก็ปลาหมึกไซส์ใหญ่หนึ่งตัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งปลาหมึกเผาทะเลเผากันค่ะ นี่จะให้ดูนะคะ กุ้งตัวแค่นี้ กุ้งไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ปลาหมึกค่ะ ตัวใหญ่เลือกมาหนึ่งตัวเนาะ แต่ว่าถ้าจะมาก่อไฟย่างบนเตาถ่านมันก็จะใช้เวลาแล้วมันก็จะเสียเวลานะคะ ก็เลยใส่หม้ออบ หม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ รวดเร็วค่ะ นะคะ เรามาเตรียมกุ้งกันเลยนะคะ ตัดหัวกุ้งออกนะคะ กรรไกร แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างน้ำแล้วเราก็ใส่เตาอบเลยนะคะ ทำอย่างง่ายๆนะคะ ตัด นี่นะคะ ตัดกุ้ง จะได้แกะง่ายๆนะคะแล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ แค่นี้ เราจะอบกุ้งอบปลาหมึกกันนะคะ เป็นย่างทะเลเผา แต่เราจะไม่เผาบน เอ่อ แต่เราจะไม่ย่างบนเตาถ่านนะคะ เราจะใช้อบเอานะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ตัดเปลือกกุ้งตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการแกะเนาะ ตัดหัวมันทิ้งนะคะ
ทำแบบง่ายๆนะคะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเนาะพริกกระเทียมรากผักชีมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนิดนึงนะคะถ้ามีพริกขี้หนูสดก็จะดีมาก เดี๋ยวเราก็จะไปล้างอีกรอบนึงล้างใส่เกลือนะคะ กุ้งกับปลาหมึกเราจะอบกันคนละรอบนะคะเราจะไม่อบพร้อมกันนะ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งไปอบก่อน
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือกุ้งที่เราล้างแล้วนะคะล้างใส่เกลือเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาไปใส่ ในหม้อทอดเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะเอาน้ำออกให้สะเด็ดเนาะสะเด็ดน้ำนะคะ เสร็จแล้วใส่ในหม้อ แล้วก็ โรยเกลือนะคะ ใช่อ่านี่นะคะเดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ ตามกันมาเลย ใส่ใส่หม้อไปเลย เฟรอนี่นะคะ ตั้งนะคะตั้งไฟนะคะ ตั้งเวลาที่ประมาณสิบนาทีก่อน นะคะสิบนาที องศาของไฟก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเตรียมกุ้งแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมปลาหมึกกันนะคะปลาหมึกกันนะคะปลาหมึกตัวใหญ่โอ้เท่าฝ่ามือเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็หนวดเนาะเราดึงออกนะคะดึงหัวมันออกแล้วก็ดึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยค่ะกระดูกอ่อนของมันที่อยู่ข้างในออกนะคะเสร็จแล้วก็เราก็มา ตัดนะคะ
เนี่ยข้างในมันออกดึงข้างในมันออก ส่วนหัวมันนะคะเราจะหั่นเอ้ยเราจะตัดเพื่อจะเอาลูกกระตามันออก นะคะเนี่ยออกเลยทิ้งเลยไม่เอานะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ไปล้างค่ะ นะคะแล้วก็ใส่เกลือนะคะล้างเอาเกลือฟอกอีกที
เดี๋ยวเรารออบกันนะคะ รอกุ้งสุกก่อนแล้วเราก็เอาปลาหมึกไปย่างต่อไปอบต่อนะคะ แล้วเราก็อันนี้ใส่ ซอสหอยนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำเพิ่มสี ของปลาหมึก คลุกเลยค่ะ เห็นไหมคะสี แต่ถ้าที่บ้านใครมีขมิ้นก็ใส่ไปขมิ้นแทนได้นะคะ เราต้องการสี อ่า เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรารออบกันนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ สุกแล้วนะคะ นี่ เป็นไงคะ เหลืองสุกแบบ อื้อหือกำลังดีเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่จานกันเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาหมึกมาอบเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากเมื่อกี้ที่เราอบกุ้งกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาอบปลาหมึกกันนะ ปลาหมึกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย มาค่ะ ไปอบกันนะคะ เดินทาง เดินทาง ใส่ ใช้ความร้อนเท่าเดิมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านกันเนาะ โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนสุกค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ได้เวลาแล้วนะคะ นี่ออกมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปหั่นแล้วก็จัดจานกันนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตา สุกแล้วนะคะ สุกกำลังดีเลย ไม่แห้งเกินไปนะคะ ค่ะ คุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของกุ้งเรานะคะ กุ้งอบนะคะ แล้วก็ ปลาหมึกย่างเราหั่นซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันนะคะ แล้วก็มีผักแหนมเนาะผักชีต้นหอมแตงกวาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด อย่างง่ายกันนะคะ ง่ายๆเลยเอาขอเอ่อก็มีพริกนะคะพริกที่มีอยู่นะคะ กระเทียมนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ โขลกนะคะ จนละเอียดนะคะ ทำเลยนะคะ ใช้มือปิดมันจะกระเด็นนะคะ ถ้าที่บ้านมีพริกขี้หนูใช้พริกขี้หนูได้เลยนะคะพริกขี้หนูจะมีความหอมมากกว่าเนาะแต่ความเผ็ดก็เหมือนเหมือนกัน พริกมันเม็ดใหญ่นะคะเราจะใช้เทคนิคก็คือเราจะหั่นพริกก่อนแล้วเราค่อยมาโขลกนะคะแต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใส่เครื่องปั่นได้เลย ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะเพื่อที่จะช่วยในการโขลกให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ รากผักชีไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราทำแบบง่ายๆกันนะคะ โขลกพริกกระเทียมให้แหลกนะคะแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะนาวเอ้ยน้ำตาลใส่ไปแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะแล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะขาดรสอะไรต้องการเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้เลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะ ใส่น้ำปลาลงไป ปรุงรสในนี้เลยนะคะ บีบมะนาวนะคะ มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ถ้ามันเปรี้ยวไปก็เราก็เติมน้ำมันเติมน้ำตาลเพิ่มนะคะน้ำตาลจะไปทำให้ความเปรี้ยวเนี่ยลดลงเนี่ยเห็นไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ใส่ถ้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะออกมาแล้วนะคะหน้าตากุ้งอบกับปลาหมึกย่าง นะคะกุ้งอบปลาหมึกย่างกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้นะคะ เมนูง่ายๆนะคะลองไปทำตามกันนะคะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะแค่กุ้งอบเกลือแล้วก็เราก็มีปลาหมึกย่างกินคู่กันนะคะกินกับแตงกวาผักชีต้นหอมอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้วันในวันนี้นะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะถ้าไงกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ